มากันอีกแล้วทุกคนนี่
คราวนี้อะไรอีกอะพี่เอก
มีเพื่อนบอกว่าเราว่าสามารถเข้าบ้านคนอื่นได้
ฮะ
เออ
เข้าบ้านคนอื่นได้เหรอ
ใช่แต่เข้าด้วยวิธีแปลกประหลาดอีกแล้ว
เข้าบ้านคนอื่นก็เข้าได้อยู่แล้วถ้าเขาเปิดประตูอะ
ไม่ใช่ที่บ้านที่เขาล็อกไง
บ้านที่ล็อกงั้นเหรอนี่จะเอาอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว เอ
ค้วามคิดร้ายกาจนี่มาจากไหนเนี่ย
ย เขาบอกว่าให้ใช้รถนี่พี่เอกเตรียมรถมาแล้ว
รถอะไร
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันที่รถอะไรก็ไม่รู้นะรถ
เนี่ยรถช้อปปิ้งพี่เอก
รถช้อปปิ้งเหรอรถช้อปปิ้งเข้าดูไหม
เออ รถช้อปปิ้งเข้าไปได้เหรอ
ไม่รู้แต่มันก็เข้าไปได้ทั้งคันนี่นะรถช้อปปิ้งอ่ะ
ไหนเออนี่ไงเพื่อนเข้าไปแล้ว
นี่ไง เอ้าเพื่อนกระเด็นเข้าไปเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมั่งขอมั่ง
เฮ้ยง่ายปานชะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็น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 เพื่อนกระโดดอ่ะเพื่อนกระโดดพี่ฝน
ขอมั่งขอมั่ง ไม่ได้นี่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 ต้องติดตรงนี้ต้องติดตรงนี้ยังใหม่พี่เอกพี่เอก
ติดตรงเนี้ยติดตรงเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาเข้ามาแล้วว่ะ
อ้าวแล้วพี่เอกยังไม่ได้เข้าอยู่คนเดียวอ่ะเอาเข้าไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ฝนเอาเข้าให้เอาใครปูที่นอนเข้ามาเนี่ย
เอาพี่เอกเข้ามาด้วย ไม่รู้เหมือนกันนี่เพื่อนมางัดพี่เอกแล้วปุ๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ฝนเอาอะไรนะรถอะไรนะ
อ้าว งัด งัดไม่เข้าอ่ะ
รถช้อปปิ้งเหรอ
งัดไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนงัดไม่เข้า
ใช่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถช้อปปิ้งให้เอายืนยืนติดติดดิอยู่ไหน
ติดอยู่นี่ไง
เอาเข้ามา
<laughs> ติด
เข้ามายัง
ติดอ่ะเดี๋ยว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 
ติดเหรอ
ติดพี่ฝน เฮ้ยหรือว่าติดผมพี่เอกเนี่ยผมพี่เอกแหลม
เอาพี่เอกเพื่อนเอาอะไรออกมา
เพื่อนเอาอะไรออกมา
นี่คืออะไรอ่ะบันไดเหรอ
เฮ้ยบันไดโอ้โหเยอะไปหมดเดี๋ยวก่อนนะ อ้าว
เข้ามาได้ยังอ่ะ
เอ้ยพี่เอก
เอาแล้วเข้ามาทางไหนอ่ะ
พี่เอกกำลังวิ่งวิ่งอยู่ดีๆไปติดที่นอนแล้วก็แบบไหลเข้ามาเอง
เอาเหรอพี่หมายความว่า
เออ
ใช้อะไรก็ได้งั้นเหรอ
เขาเรียกว่าอเดฟ
อแดบงั้นเหรอแล้วนี่บ้านใครก็ไม่รู้เหมือนกันเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลองสำรวจก่อนเฮ้ยประตูล็อก
อเด ฟ ไม่รู้
ประตูล็อกอ่ะ
นี่เลยที่ต้องการ
เข้าตะแลบแก๊บเลย เอาไงดีอ่ะ
<laughs> เรา ตกลงมันเอารถนี้ได้ไหมรถเนี่ย
รถอันไหนรถนี้เหรอ
รถรถช้อปปิ้งอ่ะรถช้อปปิ้ง
ไม่รู้ดิลองเข้าดู
เดี๋ยวนะพี่ฝนใจเย็นอุ้ย
เข้าได้เปล่าอ่ะ
เฮ้ย เข้าไงดีอ่ะ
เข้าไม่ได้อ่ะรถช้อปปิ้งอันนี้เข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกลองให้พี่ฝนแบบยืนอยู่ติดติดตรงนี้ใช่ไหมแล้วพี่เอกก็สวนเข้ามาเลย
สวน <laughs> ฟังดูแปลกๆนะ
เออสวนเข้ามาเลย สวนเข้ามาดิ
สวนเลยนะเอ้า
เฮ้ยเอาพี่เอกเข้าไปแล้วอ่ะ
เอาพี่เอกเข้ามาตอนไหนอ่ะ
นั่นไงพี่เอกเอาพี่เอกเอ้ยพี่ฝนเข้ามาเฉยเลยอ่ะ
โอ้ยตกลงพี่เอกโดนใครกันแน่นี่อ้าวงัดเพื่อนเข้ามาด้วยนี่ไง
เออได้เฉยเลยอ่ะดูดิ
<laughs> เฮ้ยอะไรก็ได้ใช่ไหมที่มันทะลุได้เนี่ย
เอองั้นหมายความว่ารถช้อปปิ้งอันนี้ก็ใช้ได้อ้าวแล้วทีนี้จอกยังไงอ่ะ
เอ่อสำหรับการออกพี่เอกยังไม่รู้หรอกลองไปสำรวจข้างในดูก่อนดีกว่า
เออแต่แบบว่าก่อนที่จะเข้ามาแบบนี้ได้เนี่ยเราจะต้องตัวเล็กก่อนใช่หรือเปล่าอ่ะ
พี่เอกว่าน่าจะต้องตัวเล็กแหละ
นี่ไงเราจะต้องปรับให้มันแบบตัวเล็กก่อน
เฮ้ย
เนี่ยพี่ฝนปรับก่อนนะอันนี้แบบตัวใหญ่ก่อนใช่ไหมอันนี้คือตัวใหญ่ทุกคน
ตัวใหญ่
เนี่ยตัวใหญ่ออกข้างนอกบ้านได้เปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้นะแต่แบบว่าเพื่อนๆเขาปรับตัวเล็กมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะปรับตัวเล็ก
หรอ
นี่แบบนี้
ตัวใหญ่ออกไม่ได้หรอ
นี่ เออตัวใหญ่มันออกไม่ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมันใหญ่เกินไป
เออมันใหญ่เกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลองนอนตรงนี้ใช่เปล่า อันนี้เราจะหาวิธีออกนอกบ้านไง
แล้วไงต่ออะ แล้วเราก็นอนใช่ไหม
ใช่ใช่เฮ้ยตัวออกไปแล้วครึ่งนึงอะ
โดดดีโดดโดดเลยโดด
ออกไปแล้วครึ่งนึง
โหออกยากแท้นี่พี่เอก
เออออกยากแท้
พี่เอกว่าเอารถพี่เอกเลยดีกว่าเอารถพี่เอกเลย
รถพี่เอกเหรออันนี้นี่นี่เอาออกไปแล้วเออได้ด้วย
ปั๊บนั่นไงเพื่อนทะลุออกไปแล้ว
เรารถพี่ฝนพี่ฝนพี่ฝน
ปั๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวพี่ฝนเพื่อนงัดเพื่อนต้องงัดเพื่อนต้องงัดงัดอ้าวไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นอ้าว <laughs> เลยเข้ามากันหมดเลย
พี่เอกกับพี่ฝนออกไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกกลายเป็นผู้ป่วยนอนอยู่เดี๋ยวก่อนนะ
มันต้องงัดพี่เอกมันต้องงัด
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เอกจะงัดเดี๋ยวพี่เอกจะงัดนี่นี่งัดไม่โดนงัดงัดงัดไม่โดนนั่นไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืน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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกอยู่นี่
นี่ได้แล้วเย้ เดี๋ยวพี่ฝนบ้างพี่ฝนบ้าง มา
งัดไป
เฮ้ยเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
งัดมางัดมา
เดี๋ยวจะงัดใหม่เดี๋ยวจะงัดใหม่
เฮ้ย งัดเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโดนที่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงขอบเหลืองเนี่ยขอบเหลือง
เอาเพื่อนออกมาแล้ว
ตรงขอบเหลืองเร็ว งัด
งัดแล้วงัดแล้ว
งัดไปงัดเอ้ยออกแล้ว
เอาติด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 
อ้าวอ้าวเฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่เอกหายใจไม่ออก เฮ้ยพี่ฝน
ฮะ
พี่พี่เอกหายใจไม่ออกอ้าว
เฮ้ยพี่ฝนติดอะ
<laughs>
ออกมาแล้วได้แล้ว
เฮ้ยดีเนาะ
โอ้ได้แล้วได้แล้วงั้นหมายความว่ารถช้อปปิ้งอันนี้ก็ใช้งานได้อะดี
ใช่อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเหรอ
อ้าวเอมมี่หายอ๋ออยู่นี่
ลืมอะไรอะ นี่ไงเอมมี่อยู่นี่เอาล่ะเดี๋ยวเราไปบ้านอื่นกันบ้างแล้วนี่ใครเตรียมบันไดเอาไว้เนี่ย เตรียมพร้อมเลยอะ
มีบันไดสำหรับใช้หนี
เออมีบันไดด้วยอะ เอ้า
อ้าว
เดี๋ยวเพื่อนเราออกมาเฉยเลยอะดูดิ
<laughs> ออกไม่ได้
อยู่ไหนเนี่ย
ติดอยู่ติดอยู่
มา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 ปึ๊บ
รอรอเพื่อนเสียบเข้ามาเรียบร้อย
นี่มาแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมันเสียบไม่ได้อ่ะพี่ฝนพี่เอกติดอยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอกเอาใหม่
พี่เอกปีนเอาก็ได้
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
เอาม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 าแล้วมาแล้ว <laughs> ถอยออกมาได้ไหมทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เอาเอาใครปิดบ้านน่ะเฮ้ย
อ้าว โอ้ยเขาไปแล้วว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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 เจ้าของบ้านมาหนีเร็ว
ว้า เฮ้ยเจ้าของบ้านมา
พี่เอกหนีเร็วหนีหนีหนีไปไหนเนี่ยมาทางนี้เร็วทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
หนี หนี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  แอบก่อนแอบก่อน
แอบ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 
แอบ เจ้าของบ้านมา <laughs> เจ้าของบ้านเป็นโจรด้วย
แอบก่อนแอบก่อน
เอาโทมัสเข็นเจ้าของบ้านหนีไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเจ้าของบ้านไปแล้วเฮ้ย
ไปแล้วเขาไปแล้วเราไปบ้านอื่นกันดีกว่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงบ้านนี้บ้านใครอ่ะเอานี่บ้านโทมัสเหรอเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลี่ยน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 เราไปโซนอื่นกันดีกว่า
บ้านโทมัสอ่ะ เราไป เราไปโซนอื่นกันดีกว่า
ไปเบียกเร็ว
อิ๊ว
ไปทางไหนดีอะ
โอ้ยพี่เอกเอารถมาดีกว่าขี้เกียจขับ
ไปฝั่งนู้นก็แล้วกันอุ้ยเบียกฝั่งนู้นบ้านสวย
ไหน
เร็วเร็วเร็วฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมีบ้านสวย
ตรงข้ามมาเหรอตรงข้ามมาเร็วมาเร็วทุกคน
ใช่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 
ข โทมัสเอาสกูตเตอร์มา
สเก็ตมาเร็วๆเข้า
กำลังไปเฮ้ยทางนู้นเขาทำอะไรกันน่ะเขาไล่ยิงกัน
ไหน
เฮ้ยนี่คนนี้เป็นไรอ่ะ พี่ครับ
เขากำลังพักผ่อนอยู่หรือเปล่า
เป็นไรอ่ะ ทำไมมานั่งอยู่แถวนี้
เขาพักผ่อนอยู่ดิพี่เอก
โอ้เฮ้ย พี่ฝนเขาเขาเขาตายแล้วเขาเป็นลมเดี๋ยวพี่เอกต้อง
เขาเป็นลม เข็นดิอย่างนี้ต้องเข็น
ต้อง ซี พี อาร์ ก่อน
ไปแล้ว
อ้าวอ้าวกดไม่ทันไปไหนเราพี่เอกจะ ซี พี อาร์
พาเพื่อนหนีดิ
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่เอกจะ ซี พี อาร์ ให้ใจเย็นนะ
มาเร็วมาเร็ว
นี่เลย
เป็นไรอะเพื่อนเป็นไรอะ
เพื่อนเป็นไรไม่รู้เป็นไรไม่รู้พี่เอก ซี พี อาร์ มาเอาเอาลงไปดิลงลงลง
เพื่อนไม่สบายเหรอ
เฮ้ย เขาไม่ยอมลงอ่ะเขานั่งอ่ะ
เขาเหนื่อยแล้วอะ
อ้าวไม่ใช่ผิดคน
เขาคงเหนื่อยมาเร็วพวกเรา
งั้นเราไปตรงอื่นกันดีกว่า
มาเร็ว เฮ้ยบ้านฝั่งนี้มีเยอะเลยอะ
ไหน
แหมเราต้องมาตอนกลางคืนด้วยนะ
ว้ายโอ้โอ้ตกใจหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้
โอ้ยคุณตำรวจ
จะ จะบอกว่าพี่เอกไม่ได้หลบธรรมดานะหลบ
โอ้ย โอ้ย
หลบทั้งนอกจอในจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้ไม่มีบ้านเลยอะ
โอ้ โหแต่ช็อต
ข้างบนข้างบนข้างบนเหลือหลังเดียว
เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดอ่ะเขาไปไล่ล่ากันน่ะ
เหลือข้างบนหลังเดียวทางนี้ทางนี้ทางนี้ ของใครอะเฮ้ยคนเมื่อกี้เปล่า
ล็อกไหมล็อกไหม ล็อก
ล็อกเปล่าล็อกนี่ไงเอาไม่ล็อกโธ่
ไม่ล็อก เขาไม่ล็อกเขาไม่ล็อกอ่ะ
เขาไม่ล็อกบ้านอะทำไงดีอะ
โอ้ยเขาไม่ล็อกก็ไม่หนุกอะดี
เออเขาไม่ล็อกก็ไม่หนุก ทำไงดีอะอุ้ยเขาเขามาอยู่กันเป็นครอบครัวเลยอะ
เขามาอยู่กันเป็นครอบครัวเลยเหรอเรามามายืนทำหน้าแบบน่าสงสาร น่าสงสาร
เขามาอยู่กันเป็นครอบครัว อุ้ยมีคนเปิดประตูบ้าน
มีคนเปิดประตูบ้านมาด้วยเบบี้
เบบี้เบบี้อุ้ยล็อกเฮ้ยบ้านล็อกแล้ว
อ้าวบ้านล็อกแล้ว
บ้านล็อกแล้วเสร็จโจร
บ้านล็อกแล้วเสร็จโจรมาเดี๋ยวเอกยืนอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านล็อกแล้ว
รอ รอไว้พ่อเข้าไม่ได้ เอาพี่เอกเข้าไปด้วย ปิวเลยไอ้นี่ล็อกยังไงทำไมเปิดได้อะ
เราเข้ามาแล้วไง
แบนเฮียเขาจะแบนเรา
ไอ้เขาจะแบนเราแล้วเหรอ อย่าอย่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาออกมาออกมา
ออกไม่ได้ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกมาเร็วออกมาออกมา
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
เฮ้ย ไปกันดีกว่า อันตรายอ่ะ
เช้าพอดีเลยอ่ะ
เช้าพอดีเลย
เออเช้าพอดีเลยอุ้ยเขาล็อกบ้านอีกแล้วอ่ะดูดิ
เขาล็อกบ้านอีกแล้วเหรอ
เออเปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อยค่ะ
ประตูดูแน่นหนาดีเนาะ
เออประตูดูแน่นหนาแล้วเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกให้นั่งตรงนี้
เข้าได้แล้ว
เฮ้ยเบรกเข้าไม่ได้
เอ้ยโดนยิงแล้ว
ทำยังไงให้โดนยิง มาเร็วมาเร็วมาเร็วปึ๊บเอาออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้พี่ฝนอย่างงัดออกมาสองอันมันมั่วมันมั่วอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเร็วคนยิงแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
วิ่งมา
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาแบนแล้วพี่เขาแบนพี่ฝนแล้ว
วิ่งมาสิ อ้าวโดนแบนซะแล้ว
เฮ้ยไปแล้วอ่ะลาก่อย
เฮ้ยมีไดมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
ลาก่อยทุกคนลาก่อย
เฮ้ย พี่ฝนไดโนเสาร์ทะลุเข้าไปข้างในได้เอง
ไดโนเสาร์ทะลุเข้าไปข้างในได้เองเหรอ
เออเขาใช้อันเนี้ยสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ใช้สเก็ตบอร์ดอะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เป็นอันเนี้ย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 
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
อันเนี้ยพี่ฝนอันพรีเมียมอ่ะ
กำลังไปกำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เฮ้ยมันมันเข้าได้เองเลยเหรอเอ้ย
เข้าได้เองเลยเหรอ
จริงอ่ะ
จริงเหรอ
อ้าวไม่ได้แฮะ
เฮ้ยเราเข้าไปไม่ได้แล้วว่ะ
เอ้ย <laughs> โดนแบนกระเด็นออกมา <laughs> กระเด็น <laughs> ไม่เหลือ <laughs> เราไปหลังอื่นกันดีกว่า
ไปหลังอื่นเหรอมันไม่มีแล้วมีแค่นี้
นี่นี่นี่ นี่เดี๋ยวพี่จะพาไป
โอ้โหดูดิ บ้านโดนโอ้โหเกราะป้องกันอย่างดีเลยอ่ะพี่เอก
ยิ ว ไหน
น่ะแดงเถือกมาเลย
โอ้จริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่เลยต้องขึ้นไปดูหน่อย
อ๋อพี่เอกไม่เห็นนะดิพี่เอกไม่ได้โดนแบนด้วยนี่นะ
นี่ไงพี่ฝนโดนแบนแบบแดงเถือกเลยอ่ะดูดิไม่ให้เข้า
อ๋อพอโดน โดนแบนแล้วพี่ฝนจะไม่ได้เข้าใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้เข้าเลย
งั้นเราเข็นเพื่อนเข้าไปแทน ดูป่วนดีนะเนี่ยเฮ้ยเราจะเข้าไปแล้วทุกคน เราจะเข้าไปแล้วทุกคน
พี่ฝนเข้าไม่ได้พี่เอกพี่ฝนตายเดี๋ยวพี่ฝนตาย
งั้นงั้นพี่เอกเอาใครเข้าไปดี
ดูดิโหแดงเถือกเลยอ่ะ
เอาเอาโทมัสเข้า <laughs> โทมัสชื่อเป็นภาษาไทยเขามองไม่เห็นหรอก
โอ้
เอาแล้วเขียนโทมัสเข้าไปแล้ว เอาโทมัสโทมัสเข้าไปลองอ้าวโทมัสเป็นไรโทมัสตาย
ตายไหม
โทมัสตายโทมัสโดนแบน
โดนแบนไหมเห็นไหมบอกแล้วโดนแบนทุกคน
เดี๋ยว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 เข็น เข็นคุณพ่อมาเข็นคุณพ่อ เข็น <laughs> โอ้ยขอปืนมาไล่ยิงแล้ว อย่าอย่ายิงเพื่อนผมอ้าวแล้วนี่มาเข็นกันเองทำไม <laughs> เด็กป่วน <laughs> เราจะเอายังไงต่อดี
เดี๋ยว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 คุณแม่มั่งคุณแม่มั่ง
เอ้า เดี๋ยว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 ซีซีก่อนหลบก่อนหลบก่อน
คนนี้คนนี้มั่งคนนี้มั่ง
นี่
นี่คุณแม่คุณแม่มั่งคุณแม่มั่ง
เดี๋ยวเพียกหาอุปกรณ์อย่างอื่นมาแทนก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เขาเข้าบ้านไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเขาไม่ให้เราเข้า
ใช่เขาใจร้ายเขาไม่ให้เราเข้าเราเราก็แค่อยาก
โอ้ อุตส่าห์จะมาเล่นด้วย
แค่อยากจะไปเล่นด้วยเองเดี๋ยวก่อนเอาอะไรได้มั่งเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะ
เข้าไม่ได้แล้วพี่ฝนน่ะโดนโดนไปแล้วไง
อ๋อโดนไปแล้วเหรอ
อืมพี่ฝนโดนไปแล้วเลยเข้าไม่ได้
เดี๋ยว เอาเอาดอกไม้ไปให้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะเอาดอกไม้ไปให้เอาดอกไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยโทษก่อนแป๊บนึง ขอโทษก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเอาอะไรไปให้ดี
วีซอรี่
เอาอะไรไปให้ดี
We sorry we sorry พวกเราเสียใจ
อ่าเราขอโทษ เราขอโทษ
We sorry
เราขอโทษ
We sorry อ๋อคือลีน่ากับแซนเดอร์เป็นผู้พันนะเขาเขาเปิดให้แล้ว
เราขอโทษ
เราขอโทษเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
เราขอโทษเราขอโทษ
มีมีใครมาเพิ่มด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็แบนหรอก นี่เลยเราให้แล้วเรา give เลยเรา give แล้ว give
นี่ไงเราก็ให้เหมือนกันนะทำไมไม่มีใครให้เราเข้าไปมั่งอ่ะ
พี่ฝนน่ากลัวไงเขาเลยรีบแบน
ทำไมอ่ะ
นี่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 เราเรา give เรา give เรา give นี่ give ให้ให้ไปเลยนี่ ให้เลยให้เอ้ยขอโทษขอโทษ
ขอเราเข้าไปด้วย ขอเราเข้าไปด้วยทุกคน
Thank you thank you
โอ้ ขอเราเข้าไปด้วยทุกคน
โดนแบน <laughs> โอ้ยดูพวกนี้โดนแบน ฮะ
ขอเราเข้าไปด้วย
อ้าวขอโทษสอ sorry ไม่ใช่สตรอเบอ
I'm sorry I'm sorry
รี่ โดนแบนกันหมดเลยเหรอ
ใช่โดนแบนกันหมดแล้ว โหน่าสงสารจังเลยอะดูดิ
เออแต่ว่าพี่เอกให้เขาอะเขารับไปนะ
เขารับเหรอแต่ของพี่ฝนเขาไม่รับอะดิ
เออ เราไปตรงไหนกันต่อดี
โอ้เขาไม่รับอะเขาไม่รับ งั้นงั้นเดี๋ยวเราไปบ้านอื่นกันต่อดีกว่า
อ๋อ roommate มีอ๋อเขาเขาแบนเลยใช่ไหม roommate เขาแบนเฮ้ยนั่นอะไรอะ
อะไรหรอ
กล่อง
กล่องอะไรหรอ
กล่องกล่องวิ่งได้
ไหนเวก
นี่ไง
นี่หรอ เฮ้ยมันมีบ้านอื่นที่เราแบบเข้าไปได้อีกก็เปล่าอ่ะไม่มีแล้วอ่ะทุกคนหมด
เฮ้ยพี่เอกเจอเป็ดด้วยแหละ
หมดหมดทุกคนหมดแล้ว
I am a duck
โอ้ยอุ๊ยวันนี้แบบสนุกมากๆเลยนะเออเอาเป็นว่าวันนี้เราสามารถทำภารกิจสำเร็จแล้วล่ะเพราะว่าเราใช้อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ รถเข็น
รถเข็นช้อปปิ้ง
อ่า
นะรถเข็นช้อปปิ้งได้อะเข้าบ้านได้ด้วยอะเอาเป็นไว้เดี๋ยวคราวหน้านะคะเราจะไปแอบเข้าบ้านเพื่อนโดยใช้เอ่ออะไรดีอะ
อะไรได้ที่มันเข้าได้
เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คราวหน้าก็แล้วกันนะจ๊ะวันนี้บายจ้า
<laughs> บายจ้า โอ้ยจะเข็นพี่เอกไปไหน